อีกหนึ่งเสียงเพลงนะครับ จากอสมห้วยไม้อำเภอ2ครับ
คนตายเขาท่องไปทุกเขตทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดิน กินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายก่อนใจปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนควรดวงมันยังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม ชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามผิดกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม คนตายเขาท่องไปทุกเขตทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดิน กินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายก่อนใจปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนควรดวงมันยังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม ชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามผิดกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานโลกี ลูกผู้ชายต ไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
ขอเสียงตบมือดัง ๆ กับอสมห้วยไม้อำเภอสองครับ นะครับเจิญนะครับฮับรางวัลบนเวทีเนาะแล้วรวมไทยหูปด้วยกันนะครับ อันนี้เรียนเจิญ ครับ รวมท้ายรูปด้วยกันนะครับ